สวัสดีนะครับ ผู้ที่สนใจจะเป็น dealer ทุกคนครับไอชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดที่ เอาไว้สำหรับเริ่มต้นสำหรับ dealer นะครับหรือว่าคุณอาจจะไม่เป็น dealer ก็ได้แต่คุณสนใจที่จะเอาชุดนี้ไปนะครับซึ่งชุดนี้ผมจะบอกว่ามันคุ้มมากๆแต่มันคุ้มยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังครับ ครับเริ่มแรกนะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวไปกันก่อนนะครับชุดนี้เนี่ยมันจะมีไปทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับซึ่งผมก็ได้เลือกมาแล้วนะครับว่า4ตัวเนี่ยเหมาะสำหรับการที่จะเป็น ครูในการจะพาพวกท่านในการออกเดินทางไปในโลกของไปนะครับซึ่ง ถามว่า4ตัวนี้ทำไมต้องเป็น4ตัวนี้มันมีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับคือไปข้าวโพดเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น หลายๆแบบซึ่งมันจะมีตัวหนึ่งในนี้นะครับที่มันคือยี่ห้อไปข้าวโพดแต่มันไม่ใช่ข้าวโพดก็คือตัวนี้นะครับมันเป็นไม้นะครับ แต่ก็สูบดีไม่แพ้ข้าวโพดนะครับเดี๋ยวผมจะ พูดว่าแต่ละตัวมันต่างกันยังไง อย่างแรกเลยที่ข้าวโพดเนี่ยแบ่งก็คือ 1 มีกรอง กับไม่มีกรองนะครับซึ่งข้างในเนี่ยง่ายๆถ้ามีกรองนะครับเปิดออกมาเนี่ยมันก็จะมีตัวขาวๆอย่างนี้ซึ่งเป็นกรองก็ ท่านที่สนใจนะครับ ที่จะใช้กรองท่านก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับในการสูบนะครับซึ่งในเซตนี้มันก็มีแถมตัวกรองไปให้ด้วยซึ่งเนี้ย1กล่องมันจะมีอยู่10อันนะฮะ ต่อไปนะครับเป็นข้าวโพดตัวไม่มีกรองนะครับก็คือตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า3ตัวนี้มีกรองทั้งหมดนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเดียวที่ไม่มีกรองนะครับซึ่งเมื่อเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นไม่มีกรองตัวสั้น นะครับ ต่อมาเรารู้ละว่าข้าวโพดเนี่ยมีกรองและไม่มีกรอง แตกต่างกันยังไงต่อไปนะครับสิ่งที่ต้องรู้ก็คือข้าวโพดเนี่ยมีแบบมีไม้รองก้นและไม่มีไม้รองก้นในที่นี้นะครับจะมีอยู่ตัวเดียวนะครับที่ไม่มีไม้รองก้นก็คือตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยคือดูอย่างเงี้ยมันไม่เห็นหรอกนะครับว่ามีไม้รองก้นหรือไม่มีไม้รองก้นเราต้องแกะสติกเกอร์ตัวนี้ออกซึ่งพอแกะสติกเกอร์ตัวนี้ออกเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าอันนี้จะเป็นซังข้าวโพดขาวๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวพวกนี้เนี่ยถ้าคุณแกะสติกเกอร์ออกเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมี ไม้นะครับเป็นกลมๆอันเท่าสติกเกอร์นี่แหละ อุดอยู่ที่ก้นถามว่ามีแล้วมีข้อดียังไงมีแล้วมีข้อดีก็คือทำให้ตัวไปเนี่ยทะลุได้ยากนะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าท่านจะใช้ตะบี้ตะบันได้นะครับมันก็ต้องมีวิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้ที่ผมเลือกให้เป็น4ตัวนี้เนี่ยเพราะว่า1ละตัวนี้เป็นไม้ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา2ตัวนี้ ไม่มีกรองแต่มีไม้รองก้น3ตัวนี้คือมีกรองมีไม้รองก้นและ4ตัวนี้คือ มีกรองและไม่มีไม้รองก้นนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันด้วยราคา 2 ตัวนี้จะเท่ากัน แล้วก็ตัวนี้จะถูกลงมานิดนึง ส่วนตัวนี้จะถูกที่สุดนะครับ ซึ่งคำถามก็คือเนี่ยผมเลือกมาเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น combination ที่ก็โอเคอยู่แล้ว แต่ถ้าใครอยากจะเอ้ยผมไม่ชอบ ผมอยากเปลี่ยน ผมก็ แนะนำว่าท่านสามารถเปลี่ยนได้นะ อย่างเช่นตัวนี้มันเป็นทรงตรงใช่ไหม ท่านก็เปลี่ยนเป็นทรงโค้งได้ มันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย ก็แล้วแต่นะครับ ราคามันเท่ากัน ท่านอยากจะเปลี่ยนก็ได้ กับ 2 ท่านอยากจะเปลี่ยนตัวนี้คุณไม่ชอบ นี่มันโค้ง อยากจะได้เป็นตัวตรงไป ก็ได้ครับ ราคามันเท่ากัน ไม่มีปัญหา ตัวไม้นี่ก็เช่นกันครับ ถ้าอยากได้โค้งแต่มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ราคามันก็เท่ากันอยู่ดี ถ้าท่านจะชอบโค้ง ก็เอาโค้งอันนี้ไปก็ได้ แต่ที่ผมเลือกให้ อย่างนี้เพราะว่าการที่ท่านเอา combination นี้ไปเนี่ย ท่านจะได้ สั้น 1 ยาว 2 แล้วก็โค้งอีก 1 ท่านก็จะได้ครบทุกรูปแบบนะครับ แต่ท่านอยากเปลี่ยนก็แล้วแต่ใจท่านเลยครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสิ่งที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะครับ ก็คือตัวอุปกรณ์ที่จะได้ไปทั้งหมดนะครับ ซึ่งการที่เราจะใช้ไปได้อย่างถูกต้องเนี่ยนะครับ สิ่งที่ควรจะมีก็คือตัว tamper นะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับการกดยานะครับ ซึ่งหน้าที่ของมันก็คือไม่มีอะไรมาก มันก็แค่ใช้กดยา ใช้ตรงนี้กดยานะครับ ส่วนตรงนี้ก็ใช้ในการจิ้มเผื่อว่ากดแล้วมันแน่นเกินไปก็จิ้มเพิ่มอากาศนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวตักยา เขี่ยยา เขี่ยขี้เถ้าทิ้งนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการสูบไปนะครับ เรียกว่าจำเป็นที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าถ้าไม่มีมันท่านต้องใช้นิ้วในการที่จะ กดลงไปบนไฟนะครับ ซึ่งบางท่านก็ทำได้ บางท่านก็ร้อน อย่างเช่นผมนะครับ จะร้อนไม่สามารถใช้ได้ อันนี้คือ tamper นะครับ ต่อมาคือจะเป็นกรองนะครับ กรองเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วว่าตัวข้าวโพดเนี่ยมันจะใช้กรองกระดาษตัวนี้ ซึ่งมันมีแถมเข้าไปอยู่แล้วล่ะ ตัวไหนที่ใช้กรองมันจะมี 1 อันแถมไปในไปป์นะครับ ซึ่งอันนี้คุณก็จะได้ไปอีก 1 กล่องด้วย มี 10 อันอยู่ในนี้นะครับ ต่อมาสำหรับท่านที่ซื้อไปข้าวโพดไปแล้วไม่อยากใช้กรองนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ แทนกรองได้เลย คำถามก็คือ ถ้าท่านยังใช้กรองอยู่ ท่านต้องใช้อันนี้ไหม ก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่ผมให้ไปเพื่อที่ว่าท่านจะได้ทราบว่า มันเป็นยังไง อย่างเช่นตัวนี้นะครับ สมมุติคุณเปิดมาข้างใน คุณจะเจอแล้วล่ะ ว่ามันมีกรองอยู่ ท่านใช้กรองท่านทิ้งไป ท่านก็เอาอันนี้นะครับ เสียบเข้าไปแทนกรองนะฮะ เนี่ยนะฮะ ท่านเสียบเข้าไปอย่างนี้ มันใช้เพื่ออะไร มันทำให้รูมันเล็กลงฮะ แล้วท่านก็ค่อยใส่เข้าไป นะฮะ แล้วท่านก็สูบ ท่านก็จะใช้งานมันได้อย่างถูกวิธีนะครับ ต่อมาสิ่งที่ท่านจะได้นะครับก็คือ สิ่งที่สำคัญแต่หลายคนมักจะมองว่าไม่จำเป็น นั่นก็คือ ลวดล้างนะครับ ลวดล้างเนี่ยผมให้ไป2แบบ คือแบบธรรมดากับอย่างดีนะครับ แบบอย่างดีเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 80 เส้นนะครับ เป็นตัวนี้ ซึ่ง บางทีบางล็อตมันจะมาเป็นสีแดง ท่านก็ไม่ต้องตกใจกับมันนะครับ มันก็คือตัวเดียวกัน ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็นอย่างธรรมดานะครับ ราคาก็จะถูกกว่า แต่ว่าก็สิ่งที่มันต้องทำงานก็คือการเช็ดน้ำออกจากตัวไป เพราะฉะนั้นมันก็ทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีครับ นี่ก็คือ อุปกรณ์ทั้งหมด ที่ท่านควรจะ มีนะครับ ในการจะใช้ไปนะครับ ถัดมาจะเป็นในเรื่องของกระเป๋านะครับ ตัวกระเป๋าที่จะได้ไปก็จะมี2อันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือ ทางต้นทางเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นหนังแกะ แต่ว่า ผม ไม่ทราบจริงๆ และไม่มีความรู้จริงๆว่ามันคือหนังแกะหรือเปล่า เพราะด้วยราคาขนาดนี้เนี่ยมันไม่ควรจะเป็นหนังแกะไปได้ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ต่อมานะครับ อันนี้นะครับ มันก็คือกระเป๋าไปเหมือนกัน แต่อันนี้เป็น PU แน่นอนนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มจากตัวนี้กันก่อนเลย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระเป๋าไปเริ่มต้นราคาถูกใส่ไปได้2ตัว ท่านดูนะครับ ข้างในนี้ ช่องแรกนะครับ ก็คือช่องใส่ยาเส้น มันก็จะถามว่าช่วยเก็บความชื้นได้ไหม ช่วยได้บ้าง แต่ว่าไม่ได้เยอะมาก ก็เอาไว้สำหรับการที่จะถือแล้วก็ไปเที่ยวข้างนอกนะครับ ช่องนี้เอาไว้ใส่อะไร ไว้ใส่อุปกรณ์นะครับ เผื่อว่าจะใส่อุปกรณ์อะไร เช่นไฟแช็ก เช่น tamper เมื่อกี้ เป็นต้นนะครับ ก็สะดวกดีครับ ส่วนช่องนี้ อันนี้คือกระเป๋าใหม่นะครับ ยังไม่ทันได้แกะอะไรเลย นี่ครับ จะมีฟองน้ำนี้มาให้ทิ้งไปนะครับ ก็ในนี้นะครับ ก็จะใส่ไปได้2ตัวอย่างที่ท่านเห็น นี่มีช่องนี้ใส่ไป เสียบไปลงไป ช่องนี้เสียบไปลงไป พยายามหันหัวคนละด้านกันนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูก็ได้ครับ สมมุติว่านี่ท่านมีไปตัวนี้นะฮะ นี่เลย ท่านเสียบอย่างนี้นะฮะ จริงๆเนี่ยพกไปตัวเดียวจะดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าท่านจะพก2อันท่านก็พกได้ นี่นะฮะ ท่านก็เสียบเข้าไป เห็นไหม จะเห็นว่าตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยข้อดีของมันก็คือ มันสามารถใส่ไปได้2ตัวแหละ แต่ว่าถ้าใส่ไป2ตัวปุ๊บ ต้องคำนึงถึงด้วยว่าสิ่งอื่นๆมันจะพอไหม อย่างเช่น พวกรถล้าง พวกอะไรอย่างเงี้ย อ้าว จริงๆแล้วนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ ผมได้พูดผิดไปแล้วเมื่อกี้ รุ่นใหม่นะครับ เขาทำให้เสียบไปได้4ตัวครับ แต่ว่า ผมแนะนำ2ตัวก็พอแล้วครับ เดี๋ยวมันปิดไม่ได้ นะฮะ อันนี้ก็ไว้เสียบพวกลวดล้าง เสียบพวกอะไรได้นะครับ เผื่อท่านจะพกไป บางท่านก็พกไม้ขีด อย่างเช่นผมเป็นต้นนะครับ อ่ะ ทีนี้กระเป๋าไปใบที่1ได้จบไปแล้ว ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าไปราคาถูกที่สุดนะครับ ที่มี ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ถามว่าพอใช้ได้ไหมก็พอใช้ได้ครับผมว่ามันก็ สำหรับผมอะไรก็ตามที่มันสามารถ ใช้งานได้ในราคาที่ถูกถือว่าเป็นของดีนะครับอ่ะตัวนี้จบไปนะครับกระเป๋าใบที่1กระเป๋าใบที่2นะฮะ ตัวนี้จะติดยี่ห้อมาด้วยนะฮะคือยี่ห้อ ผมพูดไม่ได้อ่ะท่านดูกันเองอ่ะ ทีนี้ มันไม่ใช่ยี่ห้อนี้จริงๆหรอกครับ แต่ว่าอ่ะคุณดูข้างในเห็นไหม ตรงนี้เห็นไหมคุณดูคุณภาพของงานเขานะมันเป็นผ้าตรงนี้เป็นหนังที่จะบอกว่านิ่มมาก นิ่มมากนะครับ นิ่มมากใบนี้เป็นของผมเองผมใช้มา มากกว่า3ปีละมันก็ยังนิ่มมันก็ยังดีอยู่โดยที่ผมไม่ได้รักษาอะไรมันเลย นะฮะ อ่ะตัวใบนี้นะครับข้างหน้าจะมีช่องข้างหน้าเอาไว้ใส่ ผมเอาไว้ใส่ไม้ขีดนะฮะ ช่องนี้ไม้ขีดกับ tamper ผมชอบใส่ช่องนี้ ส่วนข้างในนะครับ นี่จะเห็นว่ามีแปะติดนะครับถือก็ดูดีนะครับ ข้างใน ซิปเป็นซิปที่ลื่นมากลื่นกว่าเมื่อกี้นะครับถือว่าเป็นของคุณภาพที่ดีกว่าเยอะนะครับ อ่ะข้างในถามว่ามีอะไรบ้างมีที่เสียบนะครับ tamper นะครับ tamper มาเสียบตรงนี้ได้ ใส่ไปได้จริงๆแล้วเนี่ยใส่ได้4ตัวนะครับก็คือฝั่งนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้อีก3แต่จริงๆแล้วเขาออกแบบอันนี้มาให้ใส่เป็นลวดรางนะครับแต่ซึ่งมันยังมีช่องอีกสามารถใส่ได้ใส่ลวดรางได้อีก ไม้ขีดไฟแช็กคือจริงๆใบนี้ครับเป็นใบที่ ครบองค์ประกอบที่สุดแล้วล่ะผมว่าใบนี้คุ้มมาก กับการที่ ท่านจะเอาไปแนะนำใครต่อผมแนะนำใบนี้เลยคือใบจบนะครับ เดี๋ยวเรารอไปอุปกรณ์ต่อไปนะครับ ต่อครับอุปกรณ์ต่อไปที่จะพูดถึงเนี่ยนะครับมันไม่เกี่ยวกับไปนะครับมันเป็นซิก้านะครับก็คือ เหมือนท่านได้ฟรีไปนั่นแหละมันคือตัวตัดซิก้านะครับ ก็คือมันจะมีตัวนี้นะครับซึ่งเป็น ราคาถูกที่สุดในร้านแล้วก็ไว้ตัดซิก้านะครับ นี่ฮะ มันจะคมมากนะครับซึ่งก็ตัดซิก้าได้ดีนะครับในราคาที่ ราคาถูกนะครับ2ตัวนี้คือที่ตัดราคาถูกในร้านเลยนะครับที่ทำงานได้ดีมาก ทีนี้อยากจะให้ ทุกท่านมาคิดดูนะครับว่าไอตัวที่ผมให้ไปทั้งหมดเนี่ยทั้งชุดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยราคาเนี่ยมันควรจะเป็น 4,230 บาท ซึ่ง ราคานะครับมันถูกลดลงไปมากกว่านี้เสมือนว่าท่านได้ฟรีเลยแหละ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้ยินได้ฟัง เมื่อกี้แล้วคุ้มมากๆเลยใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเซตนี้มัน ก็เหมาะสำหรับคนที่จะเป็น dealer นะครับ แล้วก็หรือว่าจะเป็นคนที่ เพิ่งเริ่มก็ได้ เพราะว่าการที่จะมีไปป์4ตัวเนี่ยผมว่ามองว่าเป็นอะไรที่เหมาะที่สุด เพราะตามหลักการแล้วเนี่ยไปป์ตัวหนึ่งเนี่ยการใช้เสร็จแล้วมาต้องพักให้แห้งก่อนถึง 12 ชั่วโมงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการที่จะมีไปป์ตัวเดียวเนี่ยแล้วก็สูบ ใน 1 วันเนี่ยผมว่ามันเป็นการทำลายไปป์ทำให้ไปป์เนี่ยพังเร็วนะครับ ถ้าเรามีหลายตัวเนี่ยเอามาหมุนเช้าใช้ตัวนี้บ่ายใช้ตัวนี้ เย็นใช้ตัวหนึ่ง สมมุติว่าถ้าใครจะดูด3อย่างนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เราก็วนได้เลย มันจะพอดีกันนะครับ สำหรับไม่ว่าจะเป็นคนที่จะใช้มากหรือจะใช้น้อย มันก็พอดีกันนะครับ แล้วทำไมต้องเป็นไปข้าวโพด เพราะว่า1คือราคาถูกเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็ ถ้าถามจริงๆมันสูบดีกว่าไม้บายด้วยนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจยังไงนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถ นำของนอกจากจะซื้อเซตนี้ไปแล้วเนี่ยท่านยังสามารถ ซื้อของทุกอย่างในร้านนะครับ ได้ในราคาลด 10% นะครับ ตลอด 1 ปี นะครับ โดยที่ท่านจะซื้อไปขายหรือไม่ซื้อไปขายก็ได้นะครับ ทีมงานของเราใจดีแล้วก็พร้อมช่วยเหลือตลอดนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Hey boy.